หลายคนว่าอยากชิมหมูยออุบลในม่อนเคยกินในม่อนเคยลองทานลูกค้าใหม่ ขอโปรราคาเบาๆ งบทดลองชิมทดลองทานเฮามีบ่ใหม่
มีค่ะ
โปรนี้โปรนี้โปรที่ว่าเกินสองร้อยนะจำได้บ่
จำได้
ซื้อหนึ่งแท่งให้อีกหนึ่งแท่ง น้ำยำหนึ่งขวด เนื้อหมูยอนุ่มๆ เด้งๆ ออกจากเตาแบบนี้ สองร้อยห้าสิบ กรัม หมูยอพริกไทยดำ อีกสูตรหนึ่งรสชาติที่ขายดีรสชาติยังไง
หมูยอหนังหมูค่ะ
หมูยอหนังโอ้ยดูหนัง หนังหมูกรึบกรึบหนึบหนึบสองสูตรนี้คือขายดีมากๆ วันนี้โปรงบน้อย โปรนักเรียนนักศึกษาวันนี้เอาไปแบบนี้ครับผมหนึ่งแท่งแท่งละสองร้อยห้าสิบกรัม ให้อีกหนึ่งแท่ง ให้น้ำยำสูตรพริกเกลืออีกหนึ่งขวด ปกติแท่งละร้อยเศร้าสองแท่งสองร้อยสี่สิบน้ำยำอีกหนึ่งขวดเป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท วันนี้เอาไปทดลองชิมทดลองทานร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ เอาไปชิมดูก่อน อร่อยค่อยมาสั่งไซส์จัมโบ้นะครับ